ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆจากทางแอป K Plus มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนกันนะครับโปรโมชั่นที่ว่าเนี่ยคือการที่เราเข้าแอป K Plus แล้วไปเติมเงินซื้อโค้ด Google Play นะครับในราคา 300 บาท เราก็จะได้รับ 300 บาท ฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้เนี่ยใช้ได้แค่ 500 ท่านแรกเท่านั้นนะครับเพราะงั้นรีบหน่อยนะครับใครเติมก่อนได้โค้ดก่อนนะครับสำหรับคนที่จะได้โค้ดฟรี 300 เนี่ยระบบเนี่ยจะส่งข้อความอัตโนมัติมาให้เราเองนะครับใช้ได้เฉพาะ Google Play หรือว่า Google Store เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับฟังรายละเอียดต่อไปได้เลยครับผม ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการซื้อโค้ด Google Play ใน K Plus Market กันบ้างนะครับอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเข้าไปใน K Plus Market นะครับแล้วก็ search ครับ search คำว่า Google Play ครับมันก็จะมีโค้ดอย่างที่เราเห็นนะครับว่าเฮ้ยมีโค้ด Google Play แล้วกดเข้าไปปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เลือกราคานะครับว่าเลือกตัวสินค้าไหนผมแนะนำว่า 300 ครับจะได้คุ้มนะครับเติม 300 ได้อีก 300 เนาะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้เลือก Confirm นะครับก็จะ Confirm นะครับ Confirm เสร็จปุ๊บก็จ่ายเงินพอซื้อสำเร็จแล้วนะครับก็เอาโค้ดไปใช้ได้เลยนะครับและสำหรับ 500 คนแรกที่ซื้อโค้ด 300 บาทเนี่ยจะได้รับเพิ่มอีก 300 บาทเลยระบบเนี่ยจะส่งโค้ดให้ในวันที่ 5-7 ตุลาคมนะครับผ่านระบบ K Plus นั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับวิธีการใช้โค้ดนะครับอย่างแรกเลยก็คือเข้าไปในระบบก่อนนะครับเข้าไปในระบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปที่รายละเอียดคูปองนะครับหลังจากที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เรากรอกโค้ดหลังจากที่เราได้ข้อความมาแล้วนะเราก็จะกรอกโค้ดลงไปนะครับกดปุ๊บ redeem code นะครับ redeem code เสร็จปุ๊บเราก็ confirm เสร็จปุ๊บเราก็ successfully redeem ก็คือใช้โค้ดได้ตามปกติเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าสำหรับโปรโมชั่นนี้เนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมในราคาถูกแล้วคุ้มค่าที่สุดนะครับเติมเลยครับวันนี้ตอนนี้เท่านั้นนะครับจะได้เป็น 500 คนแรกจะได้แบบเหมือนกับเติมฟรีเลยนะครับ300ได้อีก300นะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับทุกคนก็ต่อไปเนี่ยใครถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเราไปดูในเกมกันเลยนะครับทุกคนไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นคิวเลนฟาร์มป่านะครับซึ่งไอเทมที่ผมออกเนี่ยก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับผมจะออกเป็น Hermes Helix นะครับหรือว่ารองเท้าวิ่งเร็วนะครับเห็นหลายคนจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับแล้วในส่วนของเจาะเกราะนะครับชิ้นที่ 3 ผมจะออกเป็นแค่ Astral Spear นะครับหรือว่าเจาะเกราะเล็กนะครับเพื่อมาเร่ง damage แล้วก็ออกคีไปเลยนะครับหลังจากที่ออกคีแล้วเนี่ยเราจะออกเป็นโอมิอาร์มก็ได้หรือว่าจะกลับมาออกเป็น มุรามาสะหรือว่าจะเป็นในส่วนของโบเคสเปียก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเกมนั้นน่ะทีมเขาแท้งหนาแค่ไหน แล้วเราตีเขาเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับมาตอนต้นเกมมาดูวิธีการฟาร์มแบบง่ายๆกันเนาะฟันหน้าฟันหลังฟันหน้าฟันหลังนะครับสำหรับคิวเลน passive ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องออกไอเทมเพิ่ม cri นะครับเพราะว่ามันตีตูดเป็น cri 100%อยู่แล้วนะครับถ้ามันแทงข้างหลังอีกฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิล1หรือสกิล2หรือว่าตีปกติเนี่ยมันจะติด cri รัวๆเลยนะครับซึ่งสกิล1เนี่ยมันเป็นการข่วน2ครั้งนะครับก็สามารถที่จะทำ damage ได้ค่อนข้างจะแรงถ้าไปข่วนข้างหลังนะครับแต่การตีข้างหน้าของคิวเลนเนี่ยจะเป็นอะไรที่โคตรจะอ่อนนะครับสกิล1ฟันเพิ่ม damage ใช่ไหม2ฮิตนะครับส่วนสกิล2เนี่ยนะครับจะเป็นการพุ่งเข้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็แทงถ้าโดนศัตรูเนี่ยอีกฝ่ายจะโดน damage กับเราแรงขึ้นนะครับแล้วจะทำ damage ใส่เราเบาลงนะครับซึ่งถ้าเราใช้สกิล2นะครับไปโดนอีกฝ่ายปุ๊บเนี่ยนะครับจังหวะที่เราตีหรือว่าใช้สกิล2หรือว่าใช้สกิล1เนี่ยนะครับมันจะลด cooldown ให้สกิล2ทันทีเห็นไหมเวลาผมตีหรืออะไรเงี้ยตอนที่มันยังมีสัญลักษณ์สกิล2อยู่เนี่ยนะครับมันจะลด cooldown ให้สกิล2ทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตีปกติหรือใช้สกิล1นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สกิล2ไอสัญลักษณ์ของเราอ่ะไม่ได้อยู่บนหัวใครอ่ะมันก็จะไม่ลดให้นะครับไม่ว่าเราจะใช้สกิล1หรือสกิลตีปกติก็ตามนะครับ ตอนต้นเกมก็พยายามไปป่วนๆเขาแล้วครับตัวละครของเราเนี่ยถ้าตอนต้นเกมถ้าอยากฆ่าจริงๆเนี่ยควรที่จะเข้าไปในจังหวะ2นะครับไม่ใช่จังหวะแรกนะครับจะเข้าไปในจังหวะที่เขาเนี่ยเลือดต่ำกว่าประมาณ 40% ในช่วงต้นเกมนะก่อนเวล8นะต้องเลือดต่ำกว่า 40% นะครับถึงจะเหมาะที่จะแบบเข้าไป combo นะครับวิธี combo คือใช้ ulti สกิล2นะครับแล้วก็สกิล1แล้วก็ฟัน1ทีนะครับจังหวะเมื่อกี้ที่ผมแทงนาคอสไปเนี่ยผมกดผิด combo นะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครของคิวเลนก็อาจจะมีจิ้มติดขื่อไปบ้างนะครับอาจจะมีแบบใช้ combo ผิดไปบ้างนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ แบบไม่ได้เล่นนานจริงๆนะไม่ได้ลงคลิปคิวเลนก็ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะ พยายามฟาร์มไปก่อนครับสำหรับคิวเลนนะ วิธีการใช้สกิล2ข้ามขื่อนี้จริงๆมันใช้ยากเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ถ้าใครใช้สกิล2ไม่แม่นแบบใช้แล้วติดขื่ออะไรพวกเนี้ยแนะนำให้แบบวิ่งไป ข้างหน้าเลยวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็มองหน้า creep แล้วใช้สกิล2จิ้มตูดเลยนะครับไม่ต้องแบบจิ้มข้ามขื่อเพราะว่าสกิล2เนี่ยมันโคตรจะใกล้เลยนะครับมันใช้ข้ามขื่อยากมากๆนะครับการเล่นก็ฟาร์ม stack wave creep จะเห็นว่าผมเนี่ยฟาร์มยับมากนะครับเน้นฟาร์มรัวๆเลยนะครับเกมนี้ก็เน้นเป็นมหาเศรษฐีนะครับเน้นฟาร์มเป็นมหาเศรษฐีเห็นไหมเวลาข้ามขื่อเนี่ยมันข้ามค่อนข้างจะยากนะครับถ้าไม่ได้เล่นนานแบบผมเนี่ยหรือว่าแบบหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะใช้สกิล2แบบให้โดนตรงๆตัวดีกว่านะครับจะง่ายกว่านะ พยายามพุ่งเข้าไปฮะพุ่งเข้าไปตุ๋ยแล้วก็ตีเนี่ยผมคิดว่าตายแบบตายชัวร์ไม่ตายเฉยเลยวิ่งผ่านไปเห็นแล้วมันอยู่ในพุ่มวิ่งผ่านไปกดสกิล1รัวๆปุ๊บแม่งฟันไม่ตายเฉยเลยกลายว่าเขารอดเฉยเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยเขารอดไปแล้วก็ไปเวท buff เขาต่อนะครับ เห็นเขาไม่อยู่ปุ๊บเราก็ขโมย buff นะครับขโมย buff แล้วก็ค่อยๆเวทนะครับค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆคือตัวเราไม่จำเป็นต้องรีบอะไรมากนะครับต้องใช้คำนี้ว่าตัวเรามันไม่จำเป็นต้องรีบนะครับมันค่อยๆเล่นค่อยๆตุ๋ยค่อยๆเก็บตังค์ค่อยๆอะไรไปก็ได้นะครับ จังหวะนี้คือเรา ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวจะใช้ skill 2ข้ามคือต้องให้ตัวเราแนบกับขื่อแล้วก็ค่อยใช้นะครับซึ่งตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็กลับมาเล่นแบบไม่ได้เล่นนานมากๆเลยครับพอกลับมาเล่นมันก็จะ skill ว่าวๆหน่อยแบบนี้แหละนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยาก skill ติดขื่อให้เปลือง skill เล่นก็วิ่งข้ามขื่อไปเลยครับแล้วก็ไปกระโดดแทงเขาแบบใกล้ๆจะดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์แทงติดขื่อนะแบบขื่อเนี่ยก็ข้ามยากนะจริงขื่อเนี่ยก็ข้ามยากนะถ้าแบบใจร้อนนิดนึงกดไปนิดนึงนี่เดี๋ยวก็ติดขื่ออีกนะ ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับตัวละครเราไม่จำเป็นต้องรีบบวกนะครับเวล12ค่อยบวกยังได้เลยเน้นฟาร์มเน้นหาตังค์ไปก่อนนะเน้น track wave creep ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับตัวเราไม่ต้องแบบโอ๊ยต้องบวกเดี๋ยวฉันเป็นคิวเลนฉันจะบวกอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นนะครับ แต่สังเกตว่าผมพยายามที่จะเข้าไปป่วนนะครับเข้าไปล้วงหลังเข้าไปทำ damage ใส่เขานะจะไม่แบบ เล่น แบบเล่นเสี่ยงมากนะครับเวลาเล่นก็รอเพื่อนมานิดนึงเนาะ สำหรับรองเท้านะครับที่ผมออกเป็น Hermes Select เพราะว่าผมชอบความเร็วในการเคลื่อนที่ที่มันเร็วมากๆยิ่งตอนเปิด ulti เนี่ยมันจะแง้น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 เลยนะฮะแบบเร็วจัดนะครับผมก็ชอบความเร็วแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่น safe อะหรือว่าในแข่งส่วนใหญ่ที่เขาออกเขาจะออกเป็น Gilded Greaves หรือว่ารองเท้ากัน CC ปกตินั่นแหละนะครับแล้วเวลาเข้าไปล้วงเหมือนกันเทคนิควิธีการล้วงของคิวเลนเนี่ยพยายามที่จะเขาเรียกว่าพยายามที่จะพุ่ง ulti เข้าไปนะครับพุ่ง ulti เข้าไปจากมุมมืดที่อีกฝ่ายเขามองไม่เห็นเรานะครับอย่าวิ่งแบบเอ้ยกูมาแล้วเว้ยเอ้ยเขาเห็นใน map อะแล้วเปิด ulti อะแบบนั้นผมเรียกว่าการเข้าแบบโง่ๆนะครับการเข้าแบบโง่ๆเนี่ยก็จะทำให้อีกทีมเนี่ย เขาเรียกว่ากลัวนะครับกลัวว่าเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่นนะครับจังหวะนี้ก็พลาดแล้วพุ่งติดขื่อแล้วมันน่าอายเหลือเกินชักน่าอายเหลือเกินนะฮะเกมนี้แบบพุ่งติดขื่อบ่อยมากนะครับก็ไม่ได้เล่นนานนะเนาะบางทีก็หลงๆลืมๆบ้างนะ แกล้งว่าวิ่งกลับนะครับแกล้งว่าวิ่งกลับแล้วค่อยเข้าไปใหม่อีกรอบนึงนะครับก็เป็นการหลอกตาเขาเห็นปะแล้วที่ผมเข้าเนี่ยผมเข้ามาจากมุมมืดนะครับแต่ละครั้งที่เข้าจะเข้ามาจากมุมมืดออกมาจากพุ่มบ้างละออกมาจากอะไรบ้างละแต่จะไม่ให้เขาเห็นนะว่าเราดักอยู่ตรงนั้นแล้วก็กระโดดออกมาไม่งั้นนะเขาจะรู้เว้ยนะครับว่าเราอะรอดักฆ่าเขาอยู่นะครับ ก็พยายามแหละอย่างที่บอกนะครับออกจากมุมมืดออกมาจากพุ่มบ้างอย่าให้เขาเห็นนะว่าเราอยู่ตรงนั้นนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคืออย่าให้เขารู้ว่าคิวเลนอยู่ตรงนี้ว่ะเอ้ยคิวเลนอยู่นี้อย่าไปเข้าอะไรเงี้ยอย่าให้เขารู้นะครับถ้าเขารู้เขาก็กลัวเราแล้วเขาก็ประมาทแล้วเอ้ยไม่ใช่ประมาทเขาก็แบบโฟกัสแล้วว่าเอ้ยมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่งฆ่าเราแน่นอนเลยอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามที่จะแบบออกมาปุ๊บเซอร์ไพรส์เลยให้คิดว่าเฮ้ยมันมาได้ไงวะตายได้ไงวะอะไรเงี้ยนะครับเพราะเหนือสิ่งอื่นใดถ้าคนที่ไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ได้โฟกัสกับตัวของคิวเลนมากจะตายง่ายๆนะครับเพราะว่า ulti คิวเลนเนี่ยเวลาเรากระโดดไปปุ๊บมันจะเป็นการหายตัวนะครับใน minimap ก็จะมองไม่เห็นเราอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นการเข้าของเราเนี่ยถ้าเข้าไปตอนเขาประมาทก็จะได้เปรียบมากๆนะครับ แบบเนี้ยสังเกตมองใน minimap ใช่ไหมผมก็กระโดดไปผมไปจากเงามืดตลอดอะหรือว่าเข้าไม่ได้อะโอเคเข้าไม่ได้เรายืนดักก่อนเรารอก่อนเราชาร์จก่อนอ่ะเห็นแล้วว่าเขาอยู่ไหนนะครับทีนี้ก็เตรียมพร้อมครับกระโดดไปลุยนะครับตอนนี้เขายังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเรายังคงไม่เห็นเรายังเห็นแล้ว <laughs> ไม่เห็นก็เชื่อแล้วครับขนาดนี้ กระโดดไปแทงจึ๊กนะครับถอยนะฮะรอเขามาแล้วเข้าไปแทงใหม่นะครับแล้วก็กระโดดตามหาตัวที่เหลือนะครับเห็นใน minimap เร็วมะนะครับแทงตูดครับฟันครับฟันครับประมาณนี้นะครับวิธีการเข้าวิธีการดักพุ่มอะไรนะประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จริงๆเมื่อก่อนผมทำคลิปสอนคิวเลนบ่อยมากเป็นเพจคิวเลนเลยเมื่อก่อนแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วแล้วก็มีคนขอมานะครับก็เลยกลับมาทำคลิปคิวเลนนะครับ เป็นตัวละครที่อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนดูที่ชอบงงว่าเอ๊ะพี่ครับมันพี่ครับมันตี 1,500 ไม่ใช่เหรอครับทำไมผมเห็นพี่ไปตีแบบบางดอก 2,100 ครับพี่ทำไมพี่ต้องมาหลอกผมด้วยครับพี่ว่าแบบมันตีแค่ 1,500 พี่มันหลอกลวงพี่มันใช้โปรนะครับก็ใจเย็นๆนะครับ <laughs> มันตี 1,500 แค่กับ creep นะครับหรือว่าคองหรือว่ามังกรเล็กมังกรใหญ่เท่านั้นนะครับถ้าตีกับคนเนี่ย damage มันจะเกิน 1,500 ได้นะครับก็อย่าเพิ่งสติแตกนะครับว่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันตีแบบตี damage เวอร์วังอลังการขนาดนั้นครับเนี่ยเวลาเราเข้าไปจะพยายามที่จะไปดักเขานะครับพยายามที่จะเข้าไปดักเขาตอนที่เราหายตัว ulti แล้วแบบเข้าไปกระดึบกระดึบแล้วเข้าไปตามพุ่มอะไรเงี้ยมันจะดักดีกว่าที่เราแบบเฮ้ยกูอยู่นี่กระโดด ulti เข้าไปหาเขาเขาก็จะแบบกลัวแล้วก็จะแบบระแวงเรานะครับเราก็จะโดนฆ่าง่ายๆนะครับ ในเวลาผมเปิด ulti เข้าไปเช็คพุ่มผมคิดว่านาคอสจะดักอยู่ตรงนั้นผมก็กด skill 1รัวๆนะครับถ้าเจอยัด skill 2นะครับเราอย่าใช้ skill 2ยัดเข้าไปในพุ่มนะครับเพราะระยะของ skill 2เนี่ยต่อให้เขาอยู่ในพุ่มจริงๆเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นเขาเนี่ยการที่เราโถม skill 2เข้าไปในพุ่มเนี่ยมันจะไม่สามารถแทงตูดใครได้เลยนะครับใช้คำนี้นะมันจะไม่สามารถแทงใครได้เลยนะครับเพราะงั้นก็ระวังไว้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ควรระวังนะครับบางคนหัดเล่นใช้ skill 2เช็คพุ่มแม่งใช้เข้าไปก็ไม่โดนตัวเขานะครับไม่โดนตัวเขาหมายความว่าเราจะไม่ได้ damage ที่แรงขึ้นเราจะไม่โดน damage เบาลงนะครับแล้วเราก็จะตายอย่างโง่ๆนะครับ ฟาร์มต่อไปครับ ฟาร์มต่อไปแล้วก็ดูนะนาคอสตอนแรกผมจะออกเป็นมุรามาสะถูกไหมนะครับผมเห็นนาคอสแล้วผมเปลี่ยนใจนะครับรู้สึกว่าออกเป็น Broken Spear ดีกว่าจะได้แทงทีเดียวให้เจ็บจุกกระเบยไปเลยนี่อะฟัน combo หลายคนงงโอ้พี่ทำไมมันตีแรงจังเลยครับพี่ทำไม damage พี่มันขึ้นปับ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 เลยนะครับก็อย่างที่บอก combo ulti นะครับ ulti ปุ๊บ skill 2 skill 1แล้วฟัน1ทีนะครับอันนี้คือ combo 1ชุด skill 2 skill 1ฟัน1ทีเห็นไหมถ้าดูไม่ทันนะ skill 2 skill 1ฟัน1ทีเห็นไหมมันจะเป็นแบบเด้ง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 นะครับการทำ combo ประมาณนี้เลยนะครับการมอง minimap การเข้า fight อะไรทุกอย่าง วางไว้ตรงนี้หมดแล้ว บอกไว้ตรงนี้หมดแล้วที่เหลือก็เอาไปเล่นซะนะครับ ที่เหลือเอาไปเล่นซะเอาไปลองซะนะครับว่ามันใช้ได้นะ มันเล่นแบบนี้นะครับ มี skill แบบนี้นะ ออกเข้าออกแบบนี้นะครับ ลองเอาไปเล่นดู แต่ว่าข้อเสียของตัวละครตัวนี้คือแพ้โอมาแบบขั้นสุดนะครับ หรือว่าแพ้ตัวละครที่มี skill การดักนะครับ พวก prediction พวกทายเก่งๆ พวกแบบ skill play วางพื้น skill พวกเนี้ยนะครับสำหรับคิวเรนจะไม่ค่อยชอบ เช่นตัวอะไรบ้างนะครับ ให้แนะนำก็จะเป็นอาเลเตอร์อิกซี่นะครับมวยนะครับ หรือว่าในส่วนของตัวละครที่แบบ stun เก่งๆเวอร์ๆพวกนั้นนะครับนาคอสเอ้ยมูหลาทุยคิวเลนโอ้โหทำไมชื่อมันไปหลายชื่อจังคิวเลนจะไม่ค่อยชอบนะครับแก๊กคิวเลนก็ไม่ชอบนะจริงๆนะตุยตูดฟันปุ๊บถอยนะครับตุยตูดฟันปุ๊บถอยตุยตูดฟันปุ๊บถอย แทงต่อฮะเจาะเรียบร้อยเนี่ยป้อมแตกป้อมแตกสแลกขาดคือจังหวะนี้ damage แม่งแรงมากผมยังงงอยู่เลยว่าเป็นอะไรตายวะเนี่ยคือแบบโดนเรียวมะนะครับเรียวมะที่ปรับมาใหม่ก็ skill 2คือจะแทงว่าจะอยู่มุมไหนมุมป้านมุมทะแยงอะไรก็ตามก็จะโดนเต็มที่อยู่แล้วนะครับจากที่ปกติถ้าไม่โดนปลายดาบเนี่ยก็จะไม่โดน 100% ตอนนี้ก็โดน 100% แล้วก็โดนนาคอสโดนแกล็กนะครับก็ตายไปโคตรเร็วตายแบบไม่มีอะไรกั้นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรก็ฟาร์มไปก่อนแล้วก็จริงๆคิวเลนเป็นตัวละครที่ใช้ buff ฟ้านะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับต่อให้มันไม่ใช้ mana ก็เถอะมันใช้ลด cooldown ในการเข้าจังหวะ fight นะครับในการโฉบใช้ ulti นะครับในการใช้ ulti ของคิวเลนผมค่อนข้างที่จะชอบใช้ buff ฟ้านะครับเพราะว่ามันจะได้ลด cooldown มันได้จะอะไรล่ะมันจะได้ลด cooldown ของเราให้เยอะมากๆนะครับ เราจะเห็นนาคอสเนาะเมื่อกี้นะครับ นี่ดู damage ที่มันได้รับจากเราเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ทำ combo ครบนะถ้า combo ครบของเราคือ ulti skill 2 skill 1ฟัน1ทีเนี่ยนาคอสดิ้นแน่นอนครับแต่ว่าคือจังหวะเมื่อกี้นาคอสมันหลบไงคือมันอยู่ในพุ่มแล้วผมก็เลยต้องปาด skill 1ไปเช็คเล่นๆก่อนนะครับก็เลยทำให้ combo damage อาจจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ คิวเลนเป็นตัวละครที่จริงๆออกก่อเกิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเล่น damage แบบ pure ๆเนี่ยก็เล่นไปในส่วนของ Fairy Tooth ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ พยายามค่อยๆเข้าค่อยๆฟันค่อยๆฟาร์มไปสำหรับ rune นะครับลืมบอก rune เลย Rampage Assassinate Dragon Claw นะครับสำหรับพลังแฝงนะครับจะเป็นส่วนของ พลังแฝงคิดชื่อแบบคิดชื่อไม่ออก นะครับพลังแฝงจะเป็นในส่วนของ ตายเกิดนะครับตายเกิดทำไมกูคิดนานเดี๋ยวตายเกิดนะครับ Recovery Plus นะครับหรือว่าเลือดบวกนะครับโอ้โหเลือดบวกชื่อไม่ดีเลยนะครับ Recovery Plus นะครับ Gunslinger นะครับแล้วก็เป็นตายเกิดแล้วก็ผมใช้เป็น Act of Sacrifice นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ Holy Verdict นะครับในการเร่ง damage เนาะ กระโดดตึ๊บแทงตูดปุ๊บฟันเรียบร้อยนะครับเนี่ยหนึ่ง combo ของเรานะครับหนึ่ง combo ของเราถ้าเป็นพวกบางๆไงก็ตายนะครับเอาง่ายๆคิวเลนไม่ชอบพวกแข็งๆเนี่ยนะครับถ้าเจอพวกบางไงก็สู้ได้สบายๆอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเจอพวกแข็งเมื่อไหร่เนี่ยก็สู้ยากครับยิ่งคาเฟนี่ตอน late game แล้วก็ออกของแท้งๆกันๆนิดนึงเนี่ยอาจจะสู้ยากเลยนะครับเขามีแบบดูดเลือดสวนอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นคิวเลนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ